ดิฉันนะถ้าดิฉันเป็นสายบุญและดิฉันจะโอนเงินทำบุญกับที่ไหนสักที่หนึ่งและดิฉันเห็นชื่อบัญชีว่าอ๋ออันนี้บัญชีเนี้ยไม่ได้ใช้ชื่อคนนะเป็นบัญชีใช้คำอะไรก็ตามแต่เช่นใจฟ้าอาทรประชานะแล้วจะอ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นบัญชีกลางหรือมันเป็นบัญชีของโครงการเป็นบัญชีของมูลนิธิที่เขามีคณะกรรมการบริหารดูแลเงินเขาจึงไม่ใช้บัญชีที่เขาจึงไม่ใช้บัญชีที่เป็นชื่อนายนั้นนางนี้เพื่อความโปร่งใส แต่ แต่ แต่พอคุณแต่พอคุณใช้ชื่ออันนี้ แล้วคุณไปตัด แล้วคุณไปตัดชื่อคุณออกแบบนี้ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่บัญชีที่มีคณะกรรมการดูแล มันไม่ใช่บัญชีที่มีคณะกรรมการดูแลมันเป็นบัญชีที่คุณคนเดียวเท่านั้นก็มีสิทธิ์ในการเบิกถอนได้อย่างเงี้ย ดิฉันแค่รู้สึกว่าคุณกำลังหลบเลี่ยงอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะหรือทำไมถึงต้อง ต้องใช้ชื่อบัญชีในลักษณะแบบนี้ ถ้าเทวดาของมึงอ่ะดีจริงเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยหลวงพ่อต้องให้ปิดบัญชีทำไม มึงไม่สงสัยกันเลยเหรอเอากูถามแค่นี้เองเอาแค่นี้พอ มึงตอบมาที่เป็นติ่งเนี่ยมึงตอบมาแค่นี้ก็พอคนน่ะถ้าทำดีจริงตรงไปตรงมาจริงๆเนี่ย พิสูจน์ได้เลยเป๊ะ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 อย่างนั้นเนี่ยหลวงพ่อจะให้ปิดบัญชีทำไมเอาแค่นี้พอ เพราะถ้าหลวงพ่อเห็นทุกอย่างหมดแล้วแล้วหลวงพ่อบอกอ๋อโอเคโอเคอ่ะเห็นหมดแล้วอ๋อรายรับรายจ่ายเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโยมอ๋ออันนี้อ๋อมีอันนี้เนาะมีบัญชีไว้อ๋อมีบัญชีที่สำนักงานมีบัญชีทั้งหมดเลยใช่ไหมอ๋อทำอ๋อเป็นต่อเดือนต่อเดือนเลยใช่ไหมทำไว้หมดเนาะอ๋อตรงกันอ๋อยอดโอนอันนี้ตรงเนาะอ๋อที่เข้าวัดนี้ตรงเนาะอ่าโอเคไว้ใจได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อจะบอกให้ อ่า คนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อก็เออไว้ใจได้สามารถโอนได้เนาะอ่าบัญชีหมอบีเขาโอนได้เลยนะเพราะว่าเขามีการแจ้งกันทุกเดือนมีการนำเข้าที่ในที่ประชุมคณะกรรมการทุกเดือนทุกเดือนนะ แค่นี้พอ มึงต้องตื่นก่อนเอาตื่นแค่คำถามนี้เลยตอบให้ได้ว่าถ้ามันไม่มีอะไรที่เป็นข้อพิรุธจริงหลวงพ่อให้ปิดบัญชีทำไม ตอบ ตอบ ตอบมา อ่ะตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ค่ะ ตอบไม่ได้ ตอบ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้จ้า ตอบไม่ได้เออตอบไม่ได้จ้า เอ่อเดี๋ยวไปขอขอเวลาไปคิดก่อนนะคะขอเวลาไปคิดก่อนค่ะ ตอบไม่ได้หรือถ้า อันนี้ถ้าอีกแล้วนะ มึงอ่ะคำถามแรกมึงตอบกูไม่ได้แล้วนะกูถามคำถามข้อที่สองแล้วก็อ้าวกูให้เวลามึงคิดคำถามข้อที่หนึ่งในการตอบตอบไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะกูให้ช้อยอันที่สองมึงเผื่ออันที่สองมึงตอบได้ ถ้า ถ้า โครงการที่หมอบีทำ มีความบริสุทธิ์มีความบริสุทธิ์โปร่งใส เลขาหมอบีจะต้องไปถามวัดทำไมว่าได้ยอดเท่าไหร่ เลขาหมอบีจะต้องถ่ายรูปถ่ายหลักฐานหรือไปถามวัดทำไปถามวัด ทำไมว่า ได้ยอดได้รับยอดบริจาคเท่านี้หรือเปล่าหรือได้รับยอดบริจาคเท่าไหร่คะ ถามทำไมตอบ ตอบ ตอบ ตอบมาค่ะ ตอบแพรมาค่ะตอบมาอ่ะสองอ่ะสองข้อนี้พอที่ดิฉันรู้สึกว่ามีพิรุธอ่ะสองอันเนี้ย ทำไมเลขาต้อง ทำไมเลขาซึ่งเป็นคนของหมอบีแท้ๆควรจะเชื่อหมอบีควรจะไว้ใจหมอบีแต่กลับไม่ไว้ใจหมอบีและไปถามทางวัดว่าได้รับยอดเงินบริจาคตรงกับที่ตัวเองถอนออกมาหรือเปล่าตอบ ตอบ อ่าตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้สองข้อตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ก็ไปตอบตำรวจเองค่ะ ตอบไม่ได้ก็ไปตอบตำรวจเองแล้วกันค่ะ อ่าเห็นปะล่ะ ไม่มันต้องมันต้องรู้จักเอ๊ะบ้างตั้งคำถามแน่นอนว่าไม่มีใครตัดสินเขาหรอกดิฉันก็ไม่ได้ตัดสินเขาดิฉันไม่ใช่ศาล ดิฉันไม่ได้สรุปด้วยว่าเขาเป็นคนผิดเพราะดิฉันไม่ใช่พนักงานสอบสวนแต่เมื่อมันมีอะไรที่เป็นข้อพิรุธที่เราควรจะต้องเอะใจ ที่เราควรจะต้องเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือมันมีความไม่ชอบมาพากลอะไรจริงๆหรือเปล่าต้องช่วยกันตั้งคำถามค่ะไม่ใช่ว่า หลงอยู่ในลัทธิบูชาตัวบุคคลซะจนไม่สนใจความถูกต้อง มีคอมเมนต์หนึ่งยังจะบริจาคต่อไปค่ะศรัทธาและเชื่อมั่น ขายนาไปเลย แม่มึงมีนากี่แปลงขายนาไปค่ะ แล้วก็โอนไปซะให้หมดแต่เสียดายบัญชีปิดไปแล้วนะเดี๋ยวรอบัญชีใหม่แล้วกัน บัญชีนั่นปิดไปแล้วค่ะ บัญชีอันนั้นปิดไปแล้ว เดี๋ยวมึงรอบัญชีอันใหม่ขายนารอไว้เลยค่ะ ขายนารอไปเลยไว้เลยค่ะ นะอย่าลืมขายนาไปไถ่ควาย เดี๋ยวเขาก็มีโครงการ เดี๋ยวเขาก็มีมาอีกแหละโครงการไถ่ไถ่โคนมและโครงการหน้าอาจจะเป็นโครงการไถ่ควายท้องท้องแก่ นะโครงการไถ่ควายท้องแก่ จากโรงจากโรงอะไรบางอย่างอืมนั่นแหละอืม นะคะอืม นั่นแหละอ่ะถ้าไม่ช่วยกันตั้งคำถามก็นั่นแหละก็ไปไปมีไร่มีนาก็ไปขายมาไว้แล้วเตรียมเงินไว้บริจาคได้เลย นะ <laughs> นะคะ เออ เออไม่ตื่นนะอืม
ถ้าปิดบัญชีนี้เงินในบัญชีก็ต้องเอาออกมาก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้ปิดอาจจะมีการอายัดไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นการอายัดโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออาจจะไปปิดแต่ปิดไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นนะเร็วมากเลย เพราะว่าดิฉันจะลองโอนดูมันโอนไม่ได้ ดิฉันจะลองโอนดูโอนไม่ได้วันนี้จะลองโอนอ้าวโอนไม่ได้แล้วบัญชีปิดไปแล้ว ก็เลยไปไล่ดูว่าเอ้ยบัญชีเนี้ยที่เขาอ้างเนาะวันนี้มันมันมีอันนึงที่สังคมกำลัง กำลังตั้งคำถามเพราะว่าเขาพยายามปัดตลอดว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำบุญกับวัดเขาทำบุญกับหลวงพ่อโอเคถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในวัดในคณะกรรมการวัดคุณ คุณจะอ้างไม่รู้ว่าอ้างเพื่อหวังผลอะไรก็ตามแต่นะว่าการเป็นการทำบุญส่วนส่วนบุคคลเป็นการทำบุญกับหลวงพ่อโดยตรงเพราะศรัทธาหลวงพ่ออ่างั้นขอไปย้อนไปดูดูโครงการเก่าๆหน่อยแล้วกันว่า เป็นการใช้ชื่อในนามของใคร เวลาที่คุณรับบริจาค ก็ดิฉันก็ไปดูมาเอ้าปรากฏว่าเอ้ามันไม่ใช่นี่ มันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ชื่อหลวงพ่อนะ บางโครงการมันใช้คำว่า วัดพระบาทน้ำพุชัดเจนเลยอย่างเงี้ย ไม่รู้แหละใช้โดยใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ย แล้วก็อันนึงที่เอาเอาก็เอามาจากนี่แหละงมงายสไตล์หมอบีอ่ะ โพสต์หนึ่งก็เอามาจากเพจงมงายสไตล์หมอบีอ่ะ แล้วคุณจะว่ายังไง ก็มันมีบางอันที่มันมีชื่อวัดอ่ะ ถ้าคุณไม่คุณไม่อยากปกติถ้ามันแบบบริสุทธิ์ใจเนาะไม่อยากให้คนเข้าใจผิดอ่ะมันจะต้องแบบ เออชื่อเพจเขาชื่อนี้จริงๆเออ แค่การตัดชื่อคำว่าโดยออกเนี่ยมันก็ไม่รู้สิสำหรับดิฉันอะ การตัดชื่อออกอะ ตัดชื่อออกทำไมอะ ตัดชื่อออกทำไมทำไมไม่ใส่ชื่อเต็มๆให้คนเขาเข้าใจว่าเออบัญชีนี้คือบัญชี ใจฟ้าอาทรประชานาถโดยนายอะไรก็ว่าไปเต็มๆเลย แต่พอไปตัดอย่างเงี้ยตัดเนี้ยแล้วเป็นบัญชีใจฟ้าประชานาถคนส่วนใหญ่อะไม่รู้นะสำหรับดิฉันน่ะสมมุติว่าดิฉันเป็นสายทำบุญเนาะแล้วดิฉันเห็นชื่ออะไรแบบนี้ที่มันไม่บัญชีที่ไม่ใช่ชื่อคนน่ะดิฉันจะรู้สึกว่ามันเป็นบัญชีที่ มันมี คณะกรรมการบริหารดูแล